สวัสดีครับมาพบกับ AidinGamer เช่นเคยครับ
สวัสดีครับ
สตาร์สตาร์ Desert กับ ยู เอ็ม พี ปัญญาก่อนนะ
โอ้ยเดี๋ยวกับพันยา
มาแล้ว มาแล้ว
โอเค เอาพอยิงไประเบิดอีกตัวหนึ่ง
ตายหมดแล้ว
โอ้ดิตาย เออ
ไง
ก็
อย่าชักช้า อย่าชักช้า
ไปสักษะ
เฮ้ย ตัวปลอมมา เฮ้ย มันเล่นมีดเว้ยระวังนะ
กิลคูลดาวน์อยู่
ก็ดินสื่อ ไอ้ย ตายแล้วจ้าพ่อตัวนึง เย้ ชนะ
เรียบร้อย
สิลูกแดนโตข้างล่าง
แม็กสิบ โอ้โห
ตายแล้วพอตัวข้างบน
เฮ้ย มันอยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง โอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตายแน่ ตายแน่พ่อ
โอ้ยมันวามยังไหวเดี๋ยวมา
วับไปไหนแล้ว
วามอยู่น้ำไม่ดิน โอ้ยดินตาย มองนั่นล่ะพันยาเนี่ย ป่าเลยมันยืนอยู่สูง มันอ่อมไปแล้ว นี่เดี๋ยวมันผลมาแล้ว โอ้ดีดี นี่แม่ ใส่แต่มีดปืนก็บ่ใส่
<laughs> อ่อยมันไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะชนะขาดเกินไป
ว่าแตกตาย
โอ้ปอดตายเลยเด้
เออหูอยู่ดอก
ก็ยืน ว้ายคือเฮ็ดจังซั่นวะ
ไอ้เจ้าแม่ก็ได้ตัวดินเหลือผู้เดียว ไอ้กราบกราบ
อยู่ไหนวะ
อยู่หมองไงบ่
เฮ้ย ยิงมันเถอะเลยดิ
พ่อน่ะบ่ยิงมัน เย้ นี่เต้นเลยเต้นเต้นเต้น สำหรับคลิปนี้รับก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ ผมครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับ
You think you can take me? You can't!
ขอบคุณครับ
หกต่อห้า